สวัสดีครับ ผมนพชัยครับ จากเพจนิสสันป้ายแดงฟรีดาวน์ by นพชัยครับ วันนี้พามาดูรถหล่อๆอีกรุ่นแล้วนะครับนิสสัน Navara King Cab E ครับตัวนี้นะครับ สีขาวมุกนะ แต่งมาให้เลยนะครับ พร้อมรับรถนะครับ ให้กับลูกค้าเลยนะ รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมมากๆนะครับ เดี๋ยวไปรอฟังแคมเปญท้ายคลิปนะว่าจะเด็ดมากขนาดไหนนะครับ มาดูรอบรถกันก่อนละกันนะ นี่ นิสสัน Navara นะครับ King Cab E นะครับ ตัวนี้มหาชนเลยตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นแคป รุ่นล้อแม็กนะครับ ราคาถูกมากๆนะครับ อยู่ที่ 667,000 เท่านั้นนะครับ รุ่นนี้นะครับ ตกแต่งอุปกรณ์มาให้เลยนะครับ ไฟตัดหมอกนะ ไฟตัดหมอกนะครับ ตกแต่งอุปกรณ์มาให้กับลูกค้าเลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ เพราะลูกค้าใช้ที่ต่างจังหวัดนะครับ มาดูด้านข้างกันครับ ล้อแม็กเป็นล้อแม็ก 16 นะครับ ล้อแม็ก 16 นิ้ว นะครับผม นี่ สวยๆเลยครับ มาจากโรงงานครับ เป็นล้อแม็กนะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยนะครับ เป็นกระจกมองข้างนะครับ เป็นโครเมียมนะ มากับรุ่นตัว King Cab E เลยนะครับ ตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับ มีกันสาดนะครับ มีกันสาดนะครับ มาให้นะ ทั้งประตูหน้านะครับ และแคปนะครับ นะ มาให้ติดมาให้เลยนะครับ แล้วก็มาในส่วนต่อไปนะครับ เบ้ามือจับนะครับ กันรอยนะครับ เผื่อเวลาลูกค้าเปิดประตูนะครับ ตัวด้านในนะครับ จะเป็นรอยง่ายด้านได้ง่าย ๆนะครับ ก็ติดเบ้ามือจับกันรอยให้กับลูกค้าด้วยนะครับ คันนี้นะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับ ติดฟิล์มมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยนะครับ เป็นฟิล์มกรองแสงของลามิน่านะ 60% นะครับ นี่มาดูกันต่อไปเลยครับ ด้านท้ายครับ ด้านท้ายนะ ติด liner ให้กับลูกค้าเลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ พร้อมใช้งานนี่ liner จากโรงงานของเราเลยนิสสันนะครับ นี่มาดูด้านหลังกันดีกว่าพิเศษสุดๆนะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าอยากได้กันชนท้ายนะครับ เราติดมาให้นะ ติดมาให้เลยนะครับ กันชนท้ายจาก ที่โชว์รูมเราเลยนะครับ เป็นกันชนท้ายที่สวยงามนะครับ ใช้งานได้เหยียบ มั่นคงนะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ นี่รุ่น King Cab E นะครับ King Cab E นะครับ แล้วก็มาดูภายในรถกันดีกว่าว่าด้านในจะสวยงามขนาดไหน มาดูกันเลย รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ กระบะแคปนะสามารถเปิดออกได้นะครับเปิดออกได้นะครับทำให้ลูกค้าใช้งานได้อย่างง่ายดายนะครับสามารถขึ้นไปนั่งด้านบนได้หรือบรรทุกสัมภาระของได้นะครับด้านนี้นะภายในรถนะครับภายในรถเนี่ยเป็นเบาะสีเบรดนะครับเป็นเบาะสีเบรดนะเป็นเกียร์แมนนวลนะครับเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะใช้งานอย่างง่ายๆเลยนะแล้วก็มีหน้าจอทัชสกรีน7 นิ้วนะครับเป็นตัวใหม่นะปี 2020 นะครับ กระบะ King Cab Navara ตัวนี้นะมีเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยนะครับเป็นหน้าจอ ให้กับลูกค้านะครับด้านหลังพิเศษสุดๆนะด้านหลังพิเศษสุดๆของรถรุ่นนี้นะ มี ช่องแอร์ด้านล่างให้กับลูกค้าด้วยช่องแอร์ด้านล่างให้กับลูกค้านะครับ เพื่อการใช้งาน และการ บรรทุกหรือนั่งโดยสารเนี่ยทำให้ลูกค้านะครับมีความเย็นสบายทั่วรถนะครับส่วนด้านข้างนะครับด้านข้างก็เป็นกระจกไฟฟ้านะกระจกไฟฟ้านะครับปรับขึ้นลงนะครับมีล็อกประตูนะครับหรือแล้วก็ล็อกกระจกด้วยนะครับและตัวไฟฟ้าตัวกระจกด้านข้างนะครับ สามารถปรับหมุนได้นะปรับได้นะครับหมุนขวานะครับแล้วก็เลื่อนบอยจอยซ้ายขวา หรือจะหมุนซ้ายนะครับเพื่อปรับกระจกด้านซ้ายนะครับนี่เป็นไง รุ่นนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับในราคา 667,000 เท่านั้นครับ นะโอ้โหรุ่นนี้ครับรุ่นมหาชน สุดยอดนะครับเดี๋ยวไปฟังแคมเปญกันครับว่ารุ่นนี้ ดียังไง ลูกค้าถึงอยากได้นะครับ Nissan Navara King Cab E คันนี้นะครับ ผู้ที่อยากจะ เป็นเจ้าของนะครับจับจองกันไปเลยนะครับใช้เงินออกรถแค่ 3,000 เท่านั้นนะครับ 3,000 เท่านั้น มารับรถได้เลยนะจ่ายเงินแค่นี้จริงๆนะครับ 3,000 เท่านั้นนะครับทำดาวให้ที่ 20% นะครับไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับไม่ต้องใช้คนค้ำประกันเลยนะครับสามารถออกรถได้ในราคาแค่ 3,000 บาทเท่านั้นนะครับและตกแต่งอุปกรณ์นี้ให้เลยนะครับและผ่อนอยู่ที่ 8,869 บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดครับ 8,869 บาทเท่านั้นนะครับถ้าสนใจนะครับลูกค้าสนใจนะ ติดต่อเข้ามานะครับใต้ ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับติดต่อมาได้เลยนะกับนพชัยนะครับ ที่เพจนิสสันป้ายแดงฟรีดาวน์ by นพชัยครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามโดยตรงเลยก็ได้นะครับถ้าใจร้อนมากๆติดต่อมาได้เลยครับ 086 405 6789 นพชัยครับยินดีให้คำปรึกษานะครับไม่ว่าไฟแนนซ์หรือตัวรถ มีปัญหาอยากสอบถามโทรมาสอบถามได้เลยหรือจะพิมพ์แชทเข้ามาติดต่อเข้ามาก็ได้ครับนพชัยยินดีให้คำปรึกษานะครับผม ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับนพชัยด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้นพชัยหน่อย คลิปหน้ารถรุ่นอะไรสวยๆ และแคมเปญเด็ดแค่ไหนนะครับ รอติดตามชมนะ วันนี้นพชัยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ